มีรถจะมารีวิว 1 คันนะครับ เป็นรถ Honda CRV ตัว 2.4 ES นะครับไฟด้านหน้านะครับ จะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ ก็กลางวันติดตลอดเวลาเนาะแล้วก็เป็นไฟ LED ด้วยนะครับ ยังใส่ปิ๊งอยู่เลย ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ 8 ทิศทาง ประวัติรถเป็นยังไงบ้างนะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะ ประวัติดีมาก วันนี้เดี๋ยวผมขายให้ราคาพิเศษเลย ขายให้อยู่ที่ 669,000 บาทพอ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโป้ง MUSHROOMCAR นะครับ มีรถจะมารีวิว 1 คันนะครับ เป็นรถ Honda CRV ตัว 2.4 ES นะครับ ปี 2019 เดี๋ยวพาไปชมรถกันครับวันนี้อันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับ ก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดหรือยังไม่ได้ชงนั่นเองนะฮะ แต่ว่ารถมันแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็วันนี้ผมเลยเอามาถ่ายก่อนเลยนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ จะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ ก็กลางวันติดตลอดเวลาเนาะแล้วก็เป็นไฟ LED ด้วยนะครับ ยังใส่ปิ๊งอยู่เลยนะฮะ คิ้วโครเมียมนะครับ ก็จะเป็นคิ้ว 2 ชั้นนะครับ ด้านล่างเป็นคิ้วขนาดใหญ่ ด้านบนเป็นคิ้วขนาดยาวนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างเป็นทรงรีนะครับ แล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมมาด้วยด้านล่างนะครับ กันชนด้านหน้าเนี่ยจะตัดด้วยสีเทานะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะตัดด้วยสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ ล้อเนี่ยเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ ยางเป็นปี 2023 ด้วยนะครับ เป็นยางโยโกฮาม่าจิโอลันดานะครับ ที่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ มีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาติดเพิ่มมานะครับ คิ้วกันกระแทกด้านข้างนะครับ ก็จะมีคิ้วโครเมียมด้วยนะครับ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังครับ ฝาหลังจะเป็นไฟฟ้านะครับ นะฮะ ให้ดูฝาหลังก่อนเลยนะครับ มันจะเป็นไฟฟ้านะครับ ก็ใช้วิธีการกดเอานะครับ เบาะภายในเป็นสีดำนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็มี ไฟเบรกดวงที่3นะครับ มีครีบฉลามอยู่ด้านบนนะครับ ที่ใบปัดน้ำฝนหลังนะครับคิ้วโครเมียมด้านหลังเนี่ยจะเป็นคิ้วขนาดยาวนะครับไฟก็จะเป็น ไฟรูปตัว L นะครับ จะมีคิ้ว โครเมียมกันกระแทก เวลายกของยกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะได้ไม่โดนรถนะครับด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับแล้วก็จะมี ตัว กล้องถอยหลังด้วยนะครับ ด้านล่างจะตัดด้วยสีเทานะครับแล้วก็ปลอกท่อเสียโครเมียมนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูด้านหลังอันนี้ถ้าเกิดกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ยเขาเรียกว่า walk away ล็อกอัตโนมัตินะครับอันนี้มันล็อกเองเลยนะฮะต้องมาเปิดรถก่อนนะครับ ด้านในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็ ค่อนข้าง สูงเลยทีเดียวนะครับพื้นที่ระหว่างหัวศีรษะนะครับจนถึงเพดานนะครับผมสูงสัก172นี่ก็ยังเหลือพื้นที่พอประมาณเลยนะครับภายในเนี่ย CRV จะตกแต่งด้วย แผงประตูด้านข้างเป็นหนังนะครับสลับกับลายไม้นะครับแล้วก็ เบาะเนี่ยสามารถพับได้ราบเลยนะครับแยกเป็น6 40 60 40ซ้ายขวานะครับมีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็จะมีที่ชาร์จไฟด้านหลังด้วยนะครับ2ตำแหน่งนะครับ ก็ค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านหน้านะครับ มาถึงด้านในนะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ8ทิศทางนะครับฝั่งคนขับนะฮะแล้วก็ มีพุชสตาร์ทนะครับมี ระบบแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์ออโต้นะครับเดี๋ยวดูกันหน่อยคันนี้ ประวัติรถเป็นยังไงบ้างนะครับ ลูกค้าเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับอันนี้ลูกค้าเข้าล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่4เดือน7ปี2023นะครับก็เมื่อเดือน7เนาะ2-3 เดือนที่แล้ว เข้าอยู่ที่100,000กับ64กิโลเมตรนะครับ ให้ดูได้เลยนะครับอันนี้รถเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะประวัติดีมากนะครับ รถไม่เคยชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับถ้าซื้อไปตรวจสอบพบเจอทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ อันนี้รถวิ่งอยู่ที่ 108,012 กิโลเมตรนะครับที่พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับแล้วก็ มี cruise control นะครับวางสายรับสายโทรศัพท์ได้จากมือถือนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับสามารถควบคุมวิทยุได้นะครับจากที่พวงมาลัยเลย จอก็เป็นจอขนาดประมาณ8นิ้วนะครับพร้อมกล้องถอยหลังนี่นะครับโชว์ให้ดูด้วยมีกล้องถอยหลังนะครับ ข้างบนก็เป็นพวกไฟอ่านแผนที่นะครับ กล่องเก็บแว่นตาอะไรต่างๆนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้ารถกันนิดนึงนะครับ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับ แต่ว่ารถมันสวยมาก ผมเลยให้ดูก่อน เดี๋ยวล้างสภาพห้องเครื่องแล้วก็จะสภาพห้องเครื่องจะดีกว่านี้นะครับ อันนี้รถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ กาวฝากระโปรงอยู่ แน่นเลยนะครับ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะครับ คานเคิร์นหน้าเดิมนะครับ รับประกันครับว่ารถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ระบุลงในสัญญาซื้อขายได้อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็อันนี้ภาษีหมดมกรา67นะครับ ยังไม่หมดนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขายให้ราคาพิเศษเลยนะครับ ขายให้อยู่ที่ 669,000 บาทพอ รับรองว่าราคานี้ดีที่สุดในตลาดแน่นอนนะครับ ผ่อนเนี่ยผ่อนเดือนละประมาณ 11,500 นะครับ ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดเลยนะครับ ก็คือ 7 ปีนะฮะ ถ้าลูกค้าเห็นแล้วสนใจนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ ถ้าไม่สะดวกมารับรถเรายินดีจัดส่งให้ท่านฟรีถึงบ้านเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดเห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0853154242 หรือว่าที่ Line @MUSHROOMCAR ที่เพจ MUSHROOMCAR ก็ได้ อันนี้ผมลืมบอกไปมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ 2 ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับ
Wow.
ก็ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ อยากสนับสนุนคลิปยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยละกัน เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ